สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง เบิดคืนสอดแจ้งดีตัวพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง กำลังใจทีมเบื้องหลังเขาเด้อพี่น้องเด้อ ทีมเพชรพล ว้า โอ้ย เบิดคืนสอดแจ้งดีพี่น้อง นี่ ผมนอนแล้วก็ตื่น ตื่นแล้วก็นอน นอนแล้วก็ตื่นพี่น้อง มาปาด ก่อนอื่นต้องตบมือให้ทีมเวที ทีมไอเอสดีเนาะพี่น้องเนาะ ทีมบ่หลับบ่นอน แล้วก็มาเป็นทีมประดับขึ้นทัด ทีมจอพี่น้อง ใส่กันเบิดคืนเลยครับนี่ สุดยอด สุดยอด เทียน พากันเอาเบิดคืนนี่บ่เนี่ย
ซ่าลำตัวเลยนะ
ฮะ
สามเหลี่ยมมาร์คไฟนะ
ตัวไหน
สามเหลี่ยม
ตัวทัดตะบ่
แม่น มันมาร์คไฟเพิ่น เพิ่นมาร์คไฟไปดิ
โอ้
มันบ่ได้ระดับบ่ดีนะ
มันยากนำตัวนั้นแม่นบ่
เออ เพิ่นมาร์คใหม่
อันนี้คือมาร์คใหม่บ่ จุดใหม่บ่นี่นะ
เพิ่นมาร์คใหม่บ่เนี่ย
โอ้ย เพิ่นมาร์คใหม่ก่อน
แม่น ไฟก็ได้มาร์คใหม่อีก
ปาด
เพิ่นมาร์ค เฮ้ย เพิ่นมาร์คไฟใหม่
พี่น้องเอ้ย ข่อยก็ว่าแม่นข่อยอันนั้นมาแหละ โอ้ย สุดยอดตอนนี้ครับ แม่บาดเนี่ย เสี่ยบี้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดียามเช้า
โทรปลุกป๋าอำนาจหน่อย ลูกน้องเขาทำงาน
ปลุก
ทำไม
บ่ทันได้นอนอยู่ ลูกน้องมันแล้ว นอนบ่ได้
สวัสดีครับ โพดโพดเนี่ย เจ้าของช่องที่มาแฮงที่สุดตอนนี้
เราต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ เราจะไม่นอน เราต้องอยู่
ไม่เข้มข้น
ป๋าถามนี่ เอาหยังบ่ เอาหยังบ่
โอ้ย
กาแฟ กาแฟ
มาเถอะ
เอาหยัง
กาแฟ แบนเนอร์อะไรก็เอามา
โอ้ย เอา เพราะอาทิตย์อะ ไอ้ไส้พอดี พอดีเพื่อน ไอ้หมอเสี่ยวเพื่อน นอนไปนี่
ยังว่านอนเหรอ อยู่บ้านก็นอนบ่ได้ดอก จะโพสต์อิหยังวะ
ป๊าด ถามอีหลีนี่แปรงฟันกันหรือยังนี่
บ่ ถามปามหน้าก่อนว่าอาบน้ำยัง
ขอบคุณเซเว่นที่ไม่ปิด
ปามหน้าอาบน้ำยังถามมึงดู
บ่ถามดอก ลูกพี่ค่อยพูดค่อยพูดนิสัยเราอยู่ สุดตั้งแต่เมื่อวานนี่ เจ๊เอามาส่งด่วนเด้อ เอาหยังบ่ล่ะมาซื้อเข้าบ้านอยู่
ไม่อยากพูดเลย เอาตอนนี้มันจะเข้ามาไหมวะ
ไม่ จะไปบ้านไงจะไปบ้านป๋าไง
เฮ้ย
มีอะไรสั่งความหาเจ๊ไหม
จะไปหาเจไปตอนนี้ไม่ได้นะแก๊สระเบิดนะ
ไม่ย้ำเลย
อู้
ต้องสูบ
งานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ดิป๋า
ไม่อยากสิพาก
เจ้าก็อยู่นำเพิ่นจนแจ้งเลยติ
เฮาสิกลับแล้วตอนแรก
เออ
ถ่าก่อนถ่าก่อนเพิ่นว่า
ว่า
ถ่าอยู่ไสอยู่เฮือนติเฮาไปนำหาอยู่เฮือนแหม
เออ
บ่พอ
เออ
จักมาแต่ปองใดเห็นแต่กี่มอไซค์มาแหว่โอ้ตาย
เอาข่อยถามมาดีเนี่ย ที่ไม่ดีแล้วประมาณจักทุ่ม
ตี 3
ของไอ้ดีไหม
อืม
บัดนี้ก็เพิ่นมา ทีมเจกรบ่
ทีมบ่ว่าทีมสั่งหนุ่ย
โอ้กับเจกรกับทีมมันประดับนี่ เป็นหยังคือหน้ายุ่งอยู่เจกร
หัว ไปถามมึงที่ละ
เขาก็มีกินแค่
คือว่าป่ะ
ลวกอีกไหมครับเดี๋ยวจะลวกให้ครับ
เจกรแล้วคือหน้ายากเนี่ยแล้วไป
ต้องมีกินแค่ โอ้ย
มากไหมป่ะนะมากไหมอีกบ่นะ
ทำอย่างก็
มีกินแค่ อู้พี่น้องให้กำลังใจกันเดี๋ยวสิไปหาเครื่องดื่มให้ทีมงานก่อนเดี๋ยว
ปวดสมองมันบีบเขาได้ปวด
เอ้ยเจ้าสิกินเบิ่งไปทาง
จะลวกอีกไหมผมจะลวกให้เนี่ย
ขอบคุณป๋าอำนาจครับที่ให้ข้อมูล งานบุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ครับ
อลังการไว้ก่อนครับ คอนเซ็ปต์พ่อสงกรานต์
แม่นครับเสื้ออยู่
สิบหายสร้างมัน
โอ้ยเอาครับพี่น้องเดี๋ยวไปให้กำลังใจเพิ่นทีมจอกัน จะคนนะ
จอประมาณ20คนแต่ประดับประมาณ12คน
ขอแต่จอซะตอนนี้
จอ20คน
ไหวอยู่ตอนนี้ได้อยู่
ไปดูเลย
แต่ก่อนซื้อเทื่อละ10ขวดพี่น้องตอนนี้เทื่อละกระสอบ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน นี่ครับพี่น้อง พี่น้องครับอย่าว่าดราม่าผมเด้อว่าผมอย่างผมคือบ่ซอย คนละอันนั้นกันเด้อพี่น้องเด้อ เจ๊กร สวัสดี กาแฟไหม เอากาแฟไหม
เอาจ้า
คอยถามเจ้าตรงๆตอบตรงๆเจ้าขึ้นหน้ายากในปีนี้ว่าไม่สารภาพมาตรงๆมัน
ว่า ง่ายๆแบบไหน
งานบุญบ้านเฮามันคือยิ่งไงแท้
อยู่นอนบนคืนบนคืน
บอกข่อยฟังด้วย
รับแล้วบ่เลยเขาโทรไปปลุก
บ่ถามตรงๆปีนี้ยากบ่เอาตรงๆตอบตรงๆมันยากแค่ใหม่ๆแม่นบ่
กับบ่ยากเด้อกับบ่ยาก แม่นเริ่มต้นแล้วก็บ่จังซี่ล่ะถ้าละเขาเนี่ยเขาเข็ม
คู่ขาจะเอาไปใส่ FC ถามอยู่
โคขาล้าพนาลา3 อาทิตย์ไปหมอนัด
เอาแต่ก่อนคือมานัดอย่างเงี้ยนี่
เป็นโรคอันบ่เอาเป็นโรคความดัน
ขาดผู้ชาย
โรคความดันครับเป็นอัน
อืม
ดากลินดวง
<laughs> สรุปแล้วแม่โฮมจะมาอยู่ใช่ไหม
มาเขาร้องไห้เขาคิดถึงเพื่อน
จริงเหรอ
เขาคิดถึงทุกๆคน
โอ้ที่มังให้มาครบป่ะเนี่ย
ครบ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับลุงเยี่ยมอาบน้ำยังเนี่ยเบิดขึ้นเลยป่ะเนี่ยโทษพวกม่วงหมกแตงเดี๋ยวบัง <coughs> ไปถามทีมจอให้ก่อนเฮ้ยเจ้าหากามาแล้วนี่พี่น้องครับมาเบิ่งเอาเด้อนี่โอ้
ลวดที่บอกว่าจะเฝ้าจะเฝ้าปะเอามาท่านจะบอกมาจะเฝ้ามัดปะ
พี่น้องนี่เบิ่งเงาครับนี่วิธีเพิ่น save นี่พี่น้องนี่เพิ่น save บ่ต้องห่วงเลยครับ ระบบการ save นี่
จะฟังมัดจะฟังมัด
ครับสาวคนที่เก่าป่ะเนี่ยกาแฟบ่ล่ะ
9 คนไหนเต็มที่สนิทละ
โอ้ยคือสิได้มาซอยแล้วสะเอาบ่ให้มาซอยบ่เชื่อนมาซอยตอนนี้ไหม
บ่บ่บ่ว่าซอยจะเอากาแฟมา
อันกาแฟนะครับ โอ้ยพี่น้อง
ดอกซ้ำ400จอนึง
อ้าวอ้วนมานั่งทำอะไรผู้ใดมานั่งหัวเหลื่อมอยู่เทิงๆกันนะ <laughs> แม่นี่อาจารย์เต๋าอีหลีบ่โอ้ยครับพี่น้องทีมจอเฮาพี่น้องเอ้ยให้ร่างใจได้พี่น้องอัน400ครับหาขึ้นได้ประมาณอัน20ครับตอนนี้
เป็นในที่คิด
นี่มานี่
เอาเด้อเปียกสิทันไป
ระวังเด้อระวังเม็ดสีเด้อระวังเม็ดมันเด้อผู้นี้พอถามเพราะอะไรครับพี่น้องเอ็ดเอ็ด
ว่าบ่มี
ได้นอนยังเนี่ย อ้าย บ่อย บ่อยผมฟังอยู่ นอนยัง
บ่หลับบ่นอน ข้าวบ่กิน น้ำบ่อาบ
ถามไปดี บ่อยผมฟัง มันยากนำเจ้าหยังมื้อนี้ เอ้า มื้อคืนได้มาเดิกแท้ มื้อคืนนี่ บ่อยผมฟังแหน่ เหตุผล
อุปกรณ์มันขาดหลายๆ อย่างนะ
ขาด
ครับ
ปัจจัยคือรถนำบ่
แม่นเบิด ตัวอย่างได้แล่นซอยกันไปซอยกันมา สองสามเที่ยว
ปกติทีมเจ้ามัน มื้อวานนี่เขาว่า เอ้า คือโดนแต่ 4 โมงแลงแล้ว 3 โมงแลง 6 โมงแลงก็แล้ว ทุ่มก็แล้ว ห้วย ที่ไหนได้ โอ้ มันอุปกรณ์มันหลายๆ อย่างหน่อยเนาะ
แม่น ก็เพิ่นก็มาปรึกษามาอิหยังกันอีกอันนี้
อันนี้อย่าบอกนะว่ามาแก้ใหม่ <laughs> พากันบอก
หลายอย่างอยู่
สิได้นอนตอนไหนบัดนี้
นี่แหละแล้วนี่ก็นอนแบบยาวๆ อะ กะจักเพิ่นเปิดวงตอนใด รอมาเก็บเทื่อเดียวเลย
เอาไงคือทีมเจ้าสิติดให้มันแล้วเลยบ่เนี่ย
กะอีพยายามติดให้ได้หลายที่สุด ปกติบอสแค่ว่าขอแค่เสียง ครับ
ป้านาย
โอ้ ต้อนรับน้องใหม่คักอยู่ บ่แม่นยังมาตื่นขึ้น เดี๋ยวว่าสิบ่เห็นหน้าเด้อ น้องใหม่ก็ได้
จอข่อยเห็นที่มึงเนี่ยเนาะ
ไอ้เส้น 80
คุณพี่น้อง เอาให้กำลังใจกันพี่น้องยามมื้อเช้า
อยู่ไส
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้อง เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official แล้วก็ให้กำลังใจทีมงานเพิ่นพี่น้อง โอ้ เอ็มร้อย เอ็มร้อยเพิ่นหลายอยู่ตัวนี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้นะพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มพี่น้อง ผู้ใดสะดวกมาก็มาพี่น้องนี่ สนามกีฬากลางบ้านแพงนี่ ผู้ใดบ่สะดวกก็เข้ากลุ่มพี่น้อง 149 บาทพี่น้อง นี่เบิ่งเอาพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ